นี่ห้องซาวน่านะครับ อุณหภูมิ 75-80 องศานะครับ ห้องซาวน่า B&C นะครับ ซาวน่า พอซาวน่าเสร็จออกมาน้ำเย็นนะครับ 15 องศา 15 องศา เพื่อละลายไขมันนะครับ ละลายกล้ามเนื้อ อันนี้บ่อน้ำร้อนครับ 64 โอ้ย 46 องศา 46 องศาเพื่อคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ต่อมาน้ำเย็นเพื่อคลายนะครับ แล้วก็บำบัดไขมันในเส้นเลือดนะครับ เส้นเลือดก็จะดีนะครับ เส้นเลือดก็จะดี อันนี้บ่อผู้หญิงนะครับ อันนี้บ่อผู้หญิง บ่อผู้หญิงสำหรับของผู้หญิงน้ำร้อนน้ำเย็นเหมือนกันนะครับ อันนี้บรรยากาศของร้าน B&C